สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 3 ตัวชุดเต็มนะคะ มันจะตามตูดเราอีกไหมนะคะ งวดก่อนนี่รู้สึกว่าจะตามตูด 3 ตัวตรงนู้น งวดนู้นๆ นู่นนะคะ เป็นชุดเน้นนะคะ ทุกคน งวดนี้นะคะ เอามาให้ FC เบิ่งซะก่อนเนาะ เป็น 3 ตัวนะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มชุดใหญ่ไม่สนดับนะคะ เอามาดูคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ แอดก็ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคน เอามาดูกันนะคะ งวดก่อนนะคะ ตัวเน้นนะคะ มีทุกตัวนะคะ เดี๋ยวมันเจอมือเรียกทรัพย์แอดนะคะ <laughs> นี่แอดใส่มือเรียกทรัพย์แล้วค่ะ มือเรียกทรัพย์นะคะ หมานนะคะ เจอมือเรียกทรัพย์เฮาแล้วเนาะ เอาทุกวิถีทางนะคะ นี่นะคะทุกคนนะคะ มีทุกตัวนะคะ มีทุก 62 นะคะ มีทุก 62 <laughs> มีทุก 62 นะคะ ยกเว้น 662 นะคะ โอ้ย เฮ็ดบาปอีสอยคักจ้ะ อุตส่าห์เน้นไปที่ 276 เนาะ มันชนกันกับหลานเนี่ย 276 นะคะ โอ้ย มันมา 26 มันมา 662 จะแม่นเฮ็ดบาปอีสอยคักจ้ะ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ ไม่โดนนะคะ หลักร้อยเขาก็เข้าของเขาไปละค่ะ หลักร้อยก็เข้า 6 ไปนะคะ เจอแจ็คพอตดับ 6 พอดีนะคะ ช่วงนี้ดับยังเอาไม่อยู่นะคะ ดับพิจารณากันหน่อยเด้อ ใครที่จะไปดับนะคะ แอดก็กลัวเอาไม่อยู่ เดี๋ยวจะเสียโอกาสนะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่แต้มนะคะ ก็เข้าไป แต้มมันก็เข้าของมันละค่ะ ชุดใหญ่ก็เข้าค่ะ ชุดใหญ่ก็เข้าเป็นคู่โต๊ดไปนะคะ ตรงตัวดับนั่นแหละค่ะ มีทุกตัวค่ะ ยกเว้นตัวออกนะคะ นี่ชุดใหญ่เขาก็เข้าของเขาไปเนาะ อะไรก็เอาอยู่หมดนะคะ ได้เมิดซุอย่างยกเว้นได้เงินเนาะค่ะ นี่เนาะ เขาก็เข้าของเขาไปนะคะ มันออกอีหยังเกาะ นี่นะคะ เข้าคู่โต๊ดนะคะ เหมือนจะเข้าตัวเดียวเนาะ เข้าแค่ตัวเดียวนะคะ นี่ชุดใหญ่ก็เข้าไปตัวนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ตายแอดแลดนะคะ บ่มีในระบบเลยค่ะ ในตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นไม่มีเนาะทุกคนเนาะ ว้าย เฮ็ดบาปอีสรอย อ่ะ มาดูกันนะคะ งวดนี้นะคะ งวดนี้นะคะ เราจะไปชุด 3 ตัวนะคะ ชุดใหญ่ชุดเต็มนะคะ เอาไว้ดูเป็นทิศเป็นทางเป็นแนวเป็นทางกันไปละค่ะทุกคนนะคะ จักสิมาตัวใดละแอดก็บ่ฮู้คือกันเนาะ อ่ะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยนะคะ มันจะกอดคอกันมาเองหรือเปล่านะคะ ทุกคน หลักร้อยเนาะ หลักร้อยชอบกอดคอกันมาเองเนาะ ทุกคนก็ได้ดูสถิตงสถิติแล้วเนาะ มาดูกันนะคะ หลักลงหลักร้อยของเรานะคะ ให้ดูหลักร้อยก่อนเนาะ อย่างแรกนะคะ 4 5 6 7 8 9 นี่คือหลักร้อยชุดเต็มนะคะ เข้ามาแล้ว 7 งวดติดนะคะ ชุดเต็มเดินดีนะคะ ชุดเต็มชุดใหญ่นี่เดินดีนะคะ แต่ว่าแอดก็บางทีก็เน้นไม่ได้ค่ะ บางทีก็เน้นได้ บางทีก็เน้นไม่ได้นะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 4 5 6 7 นะคะ แต่ว่า 7 กับ 8 ติดดับนะคะ ก็เหลือ 4 5 6 เนาะ 7 กับ 8 ติดดับ ติดดับอีกแล้ว <laughs> งวดก่อนก็ติดดับจ้ะ หมายถึงเราเนี่ยค่ะ ติดดับ ไม่ใช่สูตรนะคะ <laughs> หมายถึงเราเนี่ยค่ะ ติดดับนะคะ เพราะเราตายเพราะดับนะคะ ล่างอะไรก็เห็นกันแล้วเนาะ คู่ลงคู่ล่างนะคะ เราจะไปชุดใหญ่ชุดเต็มเลยนะคะ ทุกคน เราจะไปชุดใหญ่ชุดเต็มนะคะ ก่อนที่จะไปชุดเต็มแล้วก็มาชุดเน้นก่อนนะคะ ชุดเน้นงวดประจำวันที่ 18 นะคะ โอ้ย แอดก็ลืมเขียนวันที่ เขียนหลายหน้าหลายก็หลงค่ะ 18 นะคะ 18 นะคะ โอ้ย เป็นตาออกตัวใดแล้วค่ะ ตัวไผตัวมัน แล้วสิออก 8 ออก 9 หมู่นี่ตั๊ว นี่นะคะ ทุกคนนะคะ มันเจอมือเรียกทรัพย์แอดแล้วนะคะ เอ้ย เข้าแท้ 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 งวดนี้ละค่ะ เอ้า มันสิเป็นตาคืออยู่ว่า 411 เพิ่นว่า โอ้ย ถ้าออกมานี่ฮาเลยนะคะ ทุกคน <laughs> มันสิออกอยู่ติ เอ้า นี่นะคะ ทุกคนก็ได้ตามนี้เลยเนาะ ชุดเน้นก็แคปเอานะคะ แอดก็เน้นไปให้นะคะ ถ้าหลักสี่เนาะ แอดเน้นไปที่ 426 นะคะ 448 แล้วก็ 411 นะคะ บ่ฮู้สิเข้าอยู่บ่บุ เน้นบ่เข้าจักเทื่อเด้อค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ โอ้ย ไอ้รัฐบาลไทยที่เข้านะมันฟลุกค่ะทุกคน เอางวดนี้นะคะ นี่เนาะ 526 นะคะ 548 แล้วก็ 511 นะคะ ถ้า 5 เนาะ ถ้า 6 ก็เป็น 626 นะคะ ว้าย 626 พวกกะมาค่ะ 626 648 แล้วก็ 611 นะคะ โอ้ย หรือว่ามันสิเป็น 7 เฮ้ย แอดก็เอามาแค่นี้แหละค่ะ เอาก็ยังว่าชุดเน้นเนาะ ชุดเน้นนะคะ แต้มนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชุดใหญ่กันนะคะ ชุดเน้นเอาแค่นี้ก็พอเนาะ ชุดเน้นนะคะ ทุกคนเนาะ ก็เน้นกันไป ใครชอบชุดไหนก็เอานะคะ ทุกคน หาเลือกกันเอาโลดค่ะ ว่าแต่มันมีในนี้แล้วมันสิมีบ่ล่ะค่ะ เอาลองดูเด้อค่ะ เป็นทิศเป็นทางเป็นแนวทางกันไปนะคะ ชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ เอ้ย แต่ว่ามันมีเลขวันแม่นะคะ เลขวันแม่เข้าแต้มอยู่สองล็อกนะคะ ล็อกที่ 3 นี่ไม่เข้านะคะ ล็อกที่ 3 ไม่เข้าแต้มเนาะ เลขวันแม่ได้ 21 นะคะ จะถึงเวลามาแล้วหรือเปล่านะคะ จะมาทีเผลอหรือเปล่า หรือจะมาเลข อ๋อ เลขพระพันปีหรือเปล่า 36 39 นะทุกคน ป๊าด ทุกคน ที่มันไปออกรัฐบาลไทยเนาะ แต่ว่ามันตีลังกานะคะ กลับหัวเป็น 36 นะคะ ไอ้เราก็พากันตามลาวพัฒนานะแม่ ที่ว่า 39 39 อีหยัง อายุพระพันปีอีหยังน่ะนะ ที่พวกเจ้าบอกแอดนั่น โอ้ ลืมนึกเลยนะคะ นี่เพิ่งนั่งนึกอยู่ เพิ่งนึกออกนะคะนี่เนาะ เอานี่ทุกคนนะคะ นี่เม็ดดงเม็ดเดียวก็เห็นกันแล้วเนาะ เม็ดเดียวแอดจะเข้าไหมนะคะ 3 เอาหลักพันนะคะ หลักพัน 80 นะคะ 803 921 หลักร้อยนะคะ 483 เอ้ย 489 675 นะคะ หลักสิบบนนะคะ 0 1 2 3 4 5 นะคะ หน่วยบนนะคะ 6 7 8 9 0 1 นะคะ ทุกคนนี่เนาะ งวดก่อนนี่เข้าโต๊ดไป 6426 นะคะ แอดก็จับไม่ได้หรอกค่ะ สูตรมันก็เข้าของมันไปแหละค่ะทุกคนนะคะ 8406 3928 งวดนี้ก็อ่านให้ฟังแล้วเนาะ เรามาดูชุดเต็มชุดใหญ่กันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวร่ำเวลานะคะ เราจดแล้วนะคะ เรียบร้อยเนาะ แอดจะใช้เด่นบนหลานนะคะ แอดจะใช้เด่นบนหลานเป็นตัวนี่นะคะ นี่ 8476 นะคะ แอดจะใช้ 8476 8476 นะคะ แอดใช้เด่นหลานนะคะ ลองของเจ้าแม่เบิ่ง ลองเด่นบนเจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่ช่วงนี้นะคะ เด่นบนเนาะ เพราะว่างวดก่อนถ้าเอาแต่เด่นบนหลานนี่เข้าเด้ ถ้าเอาแต่เด่นบนหลานนะคะ แอดดันเอาตัวชนนะคะ มันก็เลยไม่เข้านะคะ แอดเลยลองใช้แต่เด่นบนหลานนะคะ 4 8 4 7 6 นะคะ ทุกคน มาดูกันนะคะ หลักร้อยนะคะ เราจะใช้หลักร้อยเต็มทั้งหมดเลยนะคะ หกตัวนะคะ ไม่สนดับใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ แต้มนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 ใครชอบล็อกไหนจัดโลดจ้ะ หาเลือกเอาค่ะ ล็อกละตัวสองตัว หาเลือกเอาโลดค่ะ เข้าแท้ แต่ว่าสิตัวใดเท่านั้นล่ะค่ะ ล็อก 6 นะคะ เราเน้นไปที่ 654 นะคะ แคปเลยค่ะ 654 นะคะ ไอ้ที่ 2 ขีดนี่คือเข้าแต้มนะคะ 2 ขีดนี่คือเข้าแต้มนะคะ 6 7 8 นะคะ 4 6 7 8 หลักหน่วยหลักสิบนะคะ อันไหนที่เข้า 4 6 7 8 หลักหน่วยหลักสิบ เราติ๊กหมดนะคะ <laughs> อันนี้ติ๊กเกินมานะคะ สงสัยเจ้าที่เจ้าทางซุกมือค่ะ บ่ฮู้ละ มโนเอาเองค่ะ เอา สงสัยเพิ่นซุกมือเด้ ติ๊กมานี่แอดก็บ่ลบเลยอะ เอานี่ตามนี้เลยนะคะ ฮู้เรื่องบ่เนาะ เอฟซี อันไหนที่ 2 ขีดนี่คือเข้าแต้ม เข้าทั้งแต้ม เข้าทั้งเด่นนะคะ อันนี้กลัวเอฟซีอ่านลายมือไม่ออกนะคะ เลข 2 เด้อนี่ <laughs> เลข 2 แอดเด้อค่ะ 626 627 628 นะคะ อันนี้เลข 2 แอดนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็ 4 นะคะ ล็อก 4 ล็อก 5 ล็อก 6 นะคะ อันนี้เป็นล็อกที่เราเน้นนะ โอ้ย เน้นถืกเลยแม่ อีซอยใส่มืออันเรียกทรัพย์ก่อน <laughs> ใส่ใจอีซอยนักว่าซั่นติ โอ้ย เข้าแขนๆ นะแม่ งวดว่างหันนี่ อุ้ย อย่าให้ข่อยถืกคักๆ เด้อ ลาวพัฒนา ข่อยสิเปิดคอนเสิร์ตสองเพลงรวด เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ แคปแล้วบ่ค่ะ แคปแล้วเราไปหน้านี้นะคะ เอาเห็นชัดเจนไหมเนาะ แอดใช้ปากกาธรรมดาเขียนนะคะ ติดดับเด้ 7 กับ 8 แอดติดดับนะคะ ติดดับแม่นบ่ 7 8 ติดดับนะคะ อาจจะดับแทนเลขก็ได้นะคะ ดับชนเด่นนะคะ ให้เลือกเด่นนะคะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ เอาแคปแล้วไปขยายเอาเด้อค่ะ อันนี้แอดใช้ปากกาหมึกซึมธรรมดานะคะ อันนี้ใช้ปากกาเมจิกเนาะ 9 นี่ก็สวยนะคะ แอดก็เล็งไว้นะคะ 6549 เนาะ 6549 นะคะ 7 กับ 8 อาจจะไปหลัก 10 ก็ได้นะคะ ทุกคนนะคะ ไม่แน่เด้ อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้เด้ อาจจะไปหลัก 10 อย่างเงี้ยบ่ บ่แน่เด้อ แคปเอาค่ะ นี่นะคะ 9 ก็สวยนะคะ ตัวที่น่าลุ้นนะคะ ถ้าดับเราเอาอยู่นะคะ มันจะเหลือ 6 5 4 9 เหลือ 4 ล็อกนี้นะคะ เอานี่เนาะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เด่นนะคะ เด่นก็นี่เนาะ แต้มก็ 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ก็ตัดกันเอานะคะ ตัดกันเอาเนาะ ตามนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นหน้าที่ 2 นะคะ ชุดเต็มค่ะ เลือกเอาค่ะ ชอบล็อกไหน ส่วนมากมันก็จะชอบมาล็อกที่ติดดับนี่แหละค่ะ อยู่แต่แถวๆล็อกติดดับนี่แหละ มันก็เป็นอะไรกับดับแอดก็ไม่รู้นะคะ บางทีมันติดดับหลักร้อย แต่มันไปเป็นโต๊ดคู่อื่นอย่างนี้นะคะทุกคน มันเข้าโต๊ดอันช่องอื่นจังซี้แหม อาจจะสมมุตินะคะ อาจจะเป็น สมมุติมันอาจจะออก 617 617 อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันอาจจะมา 617 เนาะ 617 นะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้เนี่ย ไอ้ล็อกนี้มันก็มี 716 อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน 716 เนี่ยเนาะ มันก็อาจจะเข้าคู่โต๊ดอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ มันติดดับแต่ว่ามันไปจับคู่โต๊ดตัวอื่นอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนนะ แคปเอาเด้อค่ะ ลองดูเด้อ ชุดเน้นเราก็มีให้นะคะ เน้นสุดๆแล้วค่ะ เน้นจาก 200 กว่าชุดนะคะ ก็เน้นได้แค่นั้นละค่ะ อันนี้ก็คือชุดเต็มนะคะ ใครไม่ชอบชุดเน้นก็มาหาเลือกเอาในชุดเต็มค่ะ ตัดกันเอา คัดกันเอาเองได้เลยค่ะ นี่แอดใส่มือพิฆาตแอดแล้ว <laughs> มือเรียกทรัพย์นะคะ มือเรียกทรัพย์ทุกคน มือเรียกทรัพย์ค่ะทุกคน เอาแคปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้โชคดีหมานเฮงปัง เอาสามโตให้ได้เด้อ เอาคืนเฮา เอาคืน เฮาต้องเอาคืนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า